สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มไปอังกฤษค่ะ จะมานำเสนอในหัวข้อ ไปกินอาหารที่อังกฤษกันค่ะอู้ น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ โดยหัวข้อที่จะนำเสนอได้แก่ เมนูอาหารยอดฮิตที่คุณสั่งเมื่อไปถึงประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็มารยาทบนโต๊ะอาหารเบสิกทั้งที่บ้านแล้วก็ที่คุณทำในภัตตาคารร้านอาหารนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ประโยคที่เราอาจจะได้ใช้นะคะ เมื่อไปประเทศอังกฤษแล้วก็ไปสั่งอาหารค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็ ไปชมกันได้เลยนะคะ ค่ะมาดูกันที่เมนูแรกเลยนะคะ เมนู Pie and Mash นะคะ เป็นจานที่ประกอบไปด้วยพายไส้ต่างๆ แล้วก็มันบดราดด้วยน้ำเกรวี่ค่ะ มีกลิ่นอายของอังกฤษสุดๆเลยนะคะ โดยเมื่อย้อนไปยุควิกตอเรียนนะคะ เมนูพายเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายอยู่แล้ว มันบดก็ทำได้ง่ายเช่นกัน ก็เลยเปรียบเสมือนเป็นอาหารราคาถูกนะคะ เป็นที่นิยมทำแล้วก็นิยมซื้อขายในอังกฤษตะวันออกนะคะ อังกฤษตะวันออกนะคะ เป็นโซนของอุตสาหกรรมแล้วก็ลูกจ้างที่ยากจนนะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะทำเมนูนี้กันนะคะ โดยไส้ของพายมักจะทำมาจากเนื้อผลไม้แล้วก็ปลาไหลนะคะ ที่ต้องเป็นปลาไหลนะคะ ปลาไหลได้รับความนิยมมาก เพราะว่าเป็นไม่กี่สายพันธุ์ที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในแม่น้ำที่เต็มไปด้วยมลพิษนั่นเองค่ะ แล้วก็ได้รับการนำเข้ามาเรื่อยๆจากยุโรปนะคะ ผ่าน Billingsgate Fish Market นะคะ ในสมัยนั้นค่ะ ปัจจุบันก็สามารถทานได้ทั่วไปในร้านอาหารนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เมนู Beef Wellington นะคะ ก็อาหารอังกฤษเมนูนี้นะคะ เป็นเนื้อสันในนะคะ ห่อด้วยฟัวกรา เห็ดแล้วก็หัวหอมนะคะ แล้วก็เครื่องเทศค่ะ แล้วก็ห่อด้วยเครปอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็แป้งพายอีกชั้นหนึ่งค่ะ จากนั้นก็นำไปอบให้สุกด้านนอก แล้วก็เสิร์ฟพร้อมซอสเกรวี่นะคะ กับเครื่องเคียงอีกทีค่ะ ถือเป็นโจทย์ยากในหลายรายการอาหารทีเดียวนะคะ ก็ตัว Beef Wellington นะคะ ไม่มีประวัติศาสตร์การกำเนิดอย่างแน่ชัดนะคะ ก็สันนิษฐานได้ว่าชื่อเนี่ยมาจากดยุคแห่งเวลลิงตันนะคะ หรืออาร์เธอร์เวลลิงตันนะคะ แล้วก็ คิดว่าเป็นเมนูที่ถูกทำขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองให้กับชัยชนะใน Battle of Waterloo นะคะ ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ afternoon tea นะคะ ประกอบไปด้วยชาแซนด์วิชไส้หวาน แล้วก็ขนมอบต่างๆนะคะ มักจะถูกจัดมาในจานสวยๆให้อารมณ์ผู้ดีนะคะ เมนูนี้นะคะถือกำเนิดจากยุคของแอนนามาเรียนะคะ เป็นดัชเชสคนที่เจ็ดของเบดฟอร์ดนะคะ ราวๆช่วง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะคะ โดยพระนางมักจะหิวในช่วงบ่ายสี่โมง แล้วก็มื้อเย็นเนี่ยก็ก่อนจะเตรียมเสร็จก็ในช่วงหกโมงเย็นนะคะ เธอจึงมักจะขอเป็นถาดชาแล้วก็ขนมปังเนยแล้วก็เค้กมาที่ห้องของเธอนะคะ ให้ได้รับประทานรองท้องก่อนในช่วงบ่ายนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวอังกฤษก็ชื่นชอบชาเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว พวกเขาจะดื่มชาทั้งเช้ากลางวันแล้วก็เย็นนะคะ และมักไม่เตรียมเป็นเซตแบบ afternoon tea ให้ยุ่งยากนะคะ เมนูนี้ก็จึงจะแค่บางครั้งหรือจะหาได้ในภัตตาคารหรูเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ครับ ต่อไปเมนูของเรานะครับ ก็จะมีชื่อว่า Full English Breakfast นะครับ ก็จะเป็นอาหารเช้าเป็นประเพณีของชาวอังกฤษนะครับ จะมีไข่ดาว ไส้กรอก พวกเบคอน หรือจะเป็นถั่วอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ถูกคิดค้นมานานนะครับ โดยชนชั้นสูงนะครับ แล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนสูตรหลายรอบมาก มีการปรับเปลี่ยนสูตรรอบแรกที่ยุควิกตอเรียนะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนสูตรอีกทีในภายหลังในยุคเอ็ดเวิร์ดนะครับ จนได้เป็นเมนูที่มีความนิยมในปัจจุบันนะครับ เมนูต่อไปของเรานะครับ ก็คือ cockle หรือหอยแครงที่คุ้นหูคุ้นตาในบ้านเรานะครับ พบครั้งแรกในปี หนึ่งสามเก้าสาม ในอ่าวมอค่ำนะครับ ซึ่งปัจจุบันอ่าวมอค่ำนี้ก็สามารถพบเจ้า cockle นี้ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต่อปีเลยนะครับ ซึ่งคนอังกฤษเขานิยมกินกันโดยการต้มนะครับ บางที่ก็เอาไปลมควัน บางที่ก็เอาไปผัดนะครับ ในภัตตาคารต่างๆ เป็นเมนูยอดนิยมอย่างหนึ่งเลยนะครับ เมนูต่อไปของเรานะครับ ก็มีชื่อว่า Fish and Chips นะครับ ซึ่ง Fish and Chips นะครับ มีลักษณะเป็นปลาชุบแป้งทอดที่เสิร์ฟคู่ด้วยเฟรนช์ฟรายนะครับ พบครั้งแรกในปี หนึ่งแปดหกศูนย์ และยังเป็นที่ถกเถียงว่าใครเป็นคนคิดค้นคนแรกนะครับ เพราะบางที่ก็บอกว่าเป็นชาวยิวที่ชื่อว่าโจเซฟมาริน เป็นคนคิดค้นนะครับ บางที่ก็บอกว่าเป็นนักธุรกิจที่ชื่อว่าจอห์นลิสเป็นคนคิดค้นนะครับ แต่ยังไงก็ตามภายหลังในปี หนึ่งแปดเก้าหก นะครับ ชายที่ชื่อว่าซามูเอลไอแซคนะครับ ก็ได้มาปรับเปลี่ยนสูตร Fish and Chips นี้นั้น และเปิดร้านค้าเป็นของตัวเองนะครับ โดยเขาเสิร์ฟคู่กับน้ำชาและขนมปังเนยนะครับ และขายในราคาที่ไม่แพง จึงสามารถซื้อได้ทุกชนชั้นนะครับ มันเลยทำให้ร้านนี้เป็นที่นิยมอย่างมากนะครับ และสืบทอดกันมา จนปัจจุบันนี้ครับ เมนู Fish and Chips นะครับ สามารถหาได้หลายๆประเทศแล้วนะครับ
เอาละค่ะ หัวข้อต่อไปคือ วัฒนธรรมการรับประทานอาหาร อย่างประเทศไทยจะใช้ช้อนส้อมในการรับประทานอาหาร ประเทศญี่ปุ่นจะใช้ตะเกียบในการรับประทานอาหาร และเราจะมาพูดถึงวัฒนธรรมการรับประทานอาหารของคนอังกฤษกันนะคะ วัฒนธรรมการรับประทานอาหารที่บ้าน คนอังกฤษใช้ส้อมและมีดในการรับประทานอาหาร แทนการใช้ช้อนและส้อมแบบคนไทย ใช้ช้อนสำหรับตักซุปในลักษณะตักออกจากตัว ถือส้อมในมือซ้ายและถือมีดในมือขวา ใช้ส้อมจิ้มชิ้นอาหารที่ต้องการตัดและใช้มีดหั่นอาหารแบบสไลด์เป็นชิ้นเล็กออก ใช้ส้อมจิ้มอาหารใส่ปากโดยคว่ำส้อมค่ะ ห้ามใช้มีดจิ้มอาหารใส่ปากเป็นอันขาด ถือว่าไม่มีมารยาทนะคะ จำเป็นหลักไว้เบื้องต้นว่าบนโต๊ะอาหารจานวางขนมปังสำหรับเราจะอยู่ด้านบนซ้าย หากมีมีดส้อมเรียงกันอยู่มาก ให้หยิบใช้จากนอกเข้าหาใน ช้อนส้อมมีดเล็กๆที่วางเหนือจานด้านบนใช้สำหรับทานของหวานนะคะ
วัฒนธรรมการรับประทานอาหารที่บ้านที่กล่าวไปข้างต้นนั้น ในส่วนของการรับประทานอาหารที่ร้านอาหารหรือที่ภัตตาคารของชาวอังกฤษนั้น จะเป็นแบบสากลที่ใช้ทั่วไปในยุโรปค่ะ ส่วนอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารของประเทศอังกฤษค่ะ จะใช้ส้อมและมีดเป็นหลัก ซึ่งมักจะเรียกว่าเครื่องเงินค่ะ เครื่องเงินหรือช้อนส้อม มีด จะวางตามลำดับการใช้งานคือ ตามรายการอาหารที่จะเสิร์ฟ ถ้าอาหารมีหลายรายการ โดยหลักแล้วจะมีมีดและส้อมไม่เกิน สาม เล่มหรือคัน หากจำเป็นที่จะต้องใช้มากกว่านั้น บริการจะนำมาเพิ่มตามความจำเป็นค่ะ ต่อไปนะคะ เราควรจำสิ่งนี้ไว้เพื่อนำไปปฏิบัติเมื่อเราออกไปข้างนอกไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารหรือที่ภัตตาคารต่างๆนะคะ คือต้องถือมีดขวาและส้อมมือซ้ายเสมอค่ะ แล้วก็ห้ามเอาข้อศอกมาวางไว้บนโต๊ะ ห้ามพูดในขณะที่มีอาหารอยู่ในปาก ห้ามยกถ้วยขึ้นมาจากโต๊ะในขณะที่รับประทานอาหารอยู่ และรวบช้อนส้อมไว้ที่กลางจานเพื่อเป็นการบอกพนักงานว่าคุณรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และทั้งนี้วัฒนธรรมการรับประทานอาหารทั้งที่บ้านและที่ร้านอาหารหรือภัตตาคารค่ะ ห้ามใช้มีดจิ้มอาหารใส่ปากเป็นอันขาด จำเป็นหลักไว้เบื้องต้นนะคะว่าบนโต๊ะอาหารนั้นจานวางขนมปังสำหรับเราจะอยู่ทางด้านซ้ายบนค่ะ และหากมีมีดส้อมเรียงกันอยู่มาก ให้หยิบจากข้างนอกเข้าหาข้างเข้าหาด้านในค่ะ จากจานแรกไปถึงจานสุดท้ายที่เสิร์ฟ และช้อนส้อมมีดเล็กๆที่วางเหนือจานด้านบนเอาไว้ใช้สำหรับกินของหวานค่ะ
นี่นะคะเราก็จะมาพูดถึงการสั่งอาหารในร้านอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามในประเทศอังกฤษนะคะ เราจะมาพูดถึงประโยคที่เราสามารถใช้ได้ในร้านภัตตาคารร้านอาหารทั่วไป หรือเวลาจะสั่งอาหารก็แล้วแต่ค่ะ เรามาดูประโยคที่น่าสนใจกันดีกว่า ประโยคที่แรกนะคะ ชื่อว่า Can I have a menu please คือฉันขอดูเมนูได้ไหม หรือฉันขอเมนูหน่อยได้ไหม ประโยคที่สองนะคะ What is a special menu for today? เมนูพิเศษวันนี้มีอะไรบ้าง ซึ่งปกตินะคะมันจะมีร้านต่างๆของทางประเทศอังกฤษที่จะมีโปรโมชั่น แบบเมนูพิเศษประจำวันจะเป็นสมมุติ Fish and Chip เป็นเมนูพิเศษสำหรับวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Please make it medium rare, raw, well done. สามอย่างนี้จะแยกกันนะคะ Please make it medium rare หมายถึงขอสุกปานกลาง Please make it raw ก็คือดิบ ส่วน make it well done ก็คือสุกไปเลยค่ะ ใช้สำหรับการใช้สั่งสเต็กในแต่ละครั้งค่ะ ต่อไปจะเป็นการสั่งเครื่องดื่มนะคะ ก็จะแบบ I'll have ชื่อเครื่องดื่ม anything else you want. Can I have อ่ะสมมตินะคะ Can I have a cola, please? ฉันขอโคลาได้ไหม หรืออาจจะเป็น Can I have a one glass of juice? ฉันขอ ขอขอโทษค่ะ ฉันขอ น้ำผลไม้หนึ่งแก้วค่ะ ถ้าเราจะสั่งอาหารกลับบ้าน เราก็ต้องพูดว่า Can I get the takeout order? คือขอสั่งอาหารกลับบ้านได้ไหม ถ้าเกิดเราจะถามเขาว่าแบบเราคิดอะไรไม่ออกเลยนะคะ เราคิดไม่ออกว่าเราจะกินอะไรก็ถามเขาว่า Do you have any recommend? ก็คือมีอะไรที่คุณแนะนำให้ฉันได้บ้าง หรือว่ามีอะไรที่แนะนำไหมหรือเมนูแนะนำค่ะ หากเราต้องการที่จะไม่รับอะไรเพิ่มแล้ว เราก็จะพูดว่า Nothing else, thank you. ไม่รับอะไรเพิ่มแล้วขอบคุณ และเช็คเงินนะคะ เช็ค <laughs> คิดเงินสิ คิดเงินนะคะ ก็จะบอกว่า bill please. หากเราจะจ่ายแยกกัน ก็บอกว่า We gotta pay separate. เราจะจ่ายแยกกันค่ะ และต่างประเทศนะคะขาดไม่ได้เลยในการถามก็คือ รับเงินสดหรือเครดิต เราก็จะถามว่า Did you take cash or card? ก็คือคุณรับเงินสดหรือบัตรเครดิต โดยคร่าวๆนะคะจะเป็นประโยคประมาณนี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ So thank you very much for today and bye bye.